สวัสดีครับลูกค้าทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนมือสองนะครับแล้วก็ขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับลูกค้ามาดูกางเกงยีนตัวนี้นะเป็นสีบลูยีนเข้มๆเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลูกค้า ขนาดตามป้าย W 33 L 32 ขนาดวัดจริง เอว 32 ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขา 9 นิ้ว Made in Poland ราคา 1,650 บาทกางเกงตัวนี้ราคา 1,650 บาท สภาพเหมือนใหม่นะครับลูกค้าย้ำนะครับขนาดวัดจริงเอว 32 ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขา 9 นิ้ว Made in Poland ราคา 1,650 บาท เลขหลังกระดุม 273 นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับลูกค้าเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะเข้มมากเลยลูกค้าตัวนี้ราคาแค่ 1,650 บาทนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดูงานปลายขานะครับ งานปลายขากางเกงตัวนี้นะฮะ จะเป็นงานปลายขาใช้ผ้าเดิมนะฮะเป็นงานปลายขาผ้าเดิมนะครับลูกค้า น่าจะตัดเย็บมาอยู่นะครับน่าจะตัดปลายขาที่ยาวเกินและเย็บมาอยู่นะฮะแต่สวยครับดูแทบไม่ออกนะฮะเป็นงานปลายขาผ้าเดิมๆฮะอาจจะตัดเย็บแล้วใช้ปลายขาผ้าเดิมนั่นเองนะครับลูกค้าสวยครับ สีบลูยีนเข้มๆนะฮะลูกค้าเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านในส่วนป้ายด้านหลังนะฮะก็จะเป็นป้ายประเก็นแล้วก็ป้าย Red Tab นะ Red Tab ก็จะสกรีนรีวายทั้งสองด้านนะฮะนี่คือ Red Tab ยุคหลังนะฮะที่หูกระเป๋าหลังนะฮะเย็บด้วยเย็บแบบลูกโซ่นะครับลูกค้าจะเป็นการเย็บแบบลูกโซ่แบบนี้การใช้ เย็บแบบลูกโซ่แบบนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งความรู้นะฮะคือ เครื่องจักรนะฮะที่จะใช้เย็บลูกโซ่เนี่ยจะไม่มีตามร้านเย็บผ้าตามหมู่บ้านหรือว่าตามชุมชนทั่วไปแน่นอนครับเพราะว่า จะเป็นเครื่องจักรที่มีราคาค่อนข้างจะสูงนั่นเองนะครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะฮะ งานรีวาย501จะเป็นงานกระดุมนะครับกางเกงตัวนี้จะเป็นงานกระดุม4 เมตรด้านล่างนะฮะโดยส่วนใหญ่มาตรฐาน กางเกงยีนรีวายเนี่ยนะงานกระดุมจะเป็น4 เมตรล่างเกือบจะทั้งหมดครับแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ บางตัวบางขนาดไซส์เนี่ยทางบริษัททางโรงงานผู้ผลิตเขาก็จะมีมาตรฐานของเขาถูกไหมฮะบางตัวเขาก็จะใส่มาที่3 เมตรก็มีนะครับบางตัว5 เมตรก็มีครับผมไม่ได้4 เมตรเสมอไปครับเราต้องนับแยกนั่นเองครับลูกค้าแยก4 เมตรล่าง1 เมตรบนนะฮะกางเกงตัวนี้ ส่วนด้านในมีอะไรบ้างด้านกระเป๋าในซ้ายสกรีนฉลอง100 ปีก็คือรุ่นฉลอง100 ปีถ้าไม่สกรีนก็คือไม่ใช่รุ่นฉลอง100 ปีนะครับง่ายๆนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ จะเป็นป้ายแค่1ใบใน1ใบนี้จะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นขนาดไซส์วิธีการเก็บดูแลรักษา made in อะไรนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อที่เบอร์โทร 0961519525 ขอบคุณที่ไว้วางใจขอบคุณครับ